ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีความมั่นคงและข่าวกรองทางทหารบางครั้งเรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนไว้จากสายตาของสาธารณชนกลับมีความสำคัญยิ่งยวดต่อความมั่นคงของชาติหนึ่งในนั้นคือข่าวลือที่แพร่กระจายอยู่เงียบๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบลับของไทย ซึ่งมีรหัสว่า ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ โครงการที่ไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่กลับถูกพูดถึงในหมู่นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์และผู้ติดตามข่าวอากาศยานทางทหารว่าอาจเป็นหมุดหมายใหม่ของประเทศไทยบนเส้นทางการพัฒนาอาวุธปลายแหลม ที่มาของรหัส ที ดับเบิลยู เอ็กซ์ แม้ไม่มีการเปิดเผยจากหน่วยงานของรัฐหรือกองทัพอากาศไทยโดยตรงแต่ชื่อ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ ปรากฏครั้งแรกในเอกสารภายในที่รั่วไหลจากการประชุมด้านยุทธศาสตร์เทคโนโลยีเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชื่อ ที ดับเบิลยู เอ็น จี อาจสื่อถึงรูปทรงปีกของเครื่องบินที่มีลักษณะคล้ายปีกตัวทีในขณะที่ตัว X สื่อถึงสถานะลับสุดยอดหรืออาจหมายถึงโครงการทดลองขั้นสูง Experimental Project มีการตั้งข้อสังเกตว่าโครงการนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามระยะยาวของประเทศไทยในการพัฒนาเครื่องบินรบโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ บี ที อี และมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิศวกรรมในประเทศภายใต้ความร่วมมือเชิงลับกับพันธมิตรบางประเทศในเอเชีย รูปแบบและการออกแบบ ข้อมูลเบื้องต้นที่ถูกรวบรวมจากภาพจำลองและแบบร่างที่รั่วไหลระบุว่า ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ มีโครงสร้างที่ล้ำสมัยและแตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปของไทย โดยใช้หลักการออกแบบคล้ายเครื่องบินรบยุคที่ ห้า หรือ หก เช่นการมีรูปทรงเรดาร์ต่ำ Stealth ปีกหน้าตัวทีเพื่อเพิ่มแรงยก และช่องไอพ่นที่ซ่อนตัวจากการตรวจจับความร้อน ภายในคอกพิทอาจติดตั้งระบบควบคุมด้วย เอ ไอ และจอแสดงผลแบบสวมหมวก เอช เอ็ม ดี ขณะที่โครงสร้างภายในอาจผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูงเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความคล่องตัวมีการคาดการณ์ว่า ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง ซูเปอร์โซนิก และรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะที่ผลิตในประเทศ สมรรถนะเชิงยุทธศาสตร์ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายตั้งแต่การสกัดกั้นอากาศยานศัตรูการลาดตระเวนเชิงลึกไปจนถึงภารกิจโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมาย โดยใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัลทั้งหมดมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในตัวและสามารถติดต่อประสานกับอากาศยานไร้คนขับ ยู เค ได้แบบเรียลไทม์ หนึ่งในคุณสมบัติที่เชื่อว่าเป็นจุดเด่นของ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธภายในลำตัวซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับดาวเทียมและระบบเครือข่ายดิจิทัลแบบ Network C Warfare ซึ่งถือเป็นการยกระดับยุทธวิธีของกองทัพไทยให้เทียบเท่าชาติผู้นำ ความลับที่ซ่อนอยู่ แม้จะมีข่าวลือและข้อมูลที่หลุดออกมาบางส่วนแต่รัฐบาลไทยและกองทัพอากาศยังไม่เคยยืนยันถึงการมีอยู่ของโครงการนี้อย่างเป็นทางการนักวิเคราะห์บางรายมองว่านี่อาจเป็นเพียงภาพลวงตาทางยุทธศาสตร์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากแผนยุทธศาสตร์จริงขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าโครงการนี้มีอยู่จริงและอาจเป็นต้นแบบในการพัฒนาเครื่องบินรบแห่งชาติรุ่นแรกในอนาคต ในบางรายงานยังระบุว่า ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ อาจมีต้นแบบที่ถูกสร้างขึ้นจริงในศูนย์ทดสอบลับแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบการบินขั้นต้นเพื่อประเมินความมั่นคงของโครงสร้างและระบบควบคุมการบินก่อนเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป อนาคตของโครงการลับ หาก ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ มีอยู่จริงและสามารถพัฒนาได้จนถึงขั้นใช้งานก็นับว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของไทยในแวดวงอากาศยานรบการมีเครื่องบินรบที่ออกแบบและสร้างเองภายในประเทศจะทำให้ไทยลดการพึ่งพาต่างชาติเพิ่มศักยภาพในเชิงยุทธศาสตร์และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่อีกด้านหนึ่งโครงการเช่นนี้ย่อมมาพร้อมความท้าทายทั้งด้านงบประมาณความรู้เทคโนโลยีและทรัพยากรบุคคลโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกมิติ บทส่งท้าย ตำนานหรือความจริง ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ อาจเป็นเพียงตำนานสมัยใหม่ของไทยในแวดวงการบินรบหรืออาจเป็นความลับที่กำลังรอวันเปิดเผยจุดที่น่าสนใจไม่ใช่แค่การมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของเครื่องบินลำนี้แต่คือสิ่งที่มันสะท้อนนั่นคือความใฝ่ฝันของชาติเล็กๆที่ต้องการจะยืนหยัดท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ไม่ว่าเรื่องราวของ ที ดับเบิลยู เอ็น จี เอ็กซ์ จะเป็นความจริงหรือเพียงเงาเบื้องหลังม่านควันแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือความปรารถนาในการพัฒนาศักยภาพของประเทศไทยบนเส้นทางอากาศยานรบไม่ได้หยุดอยู่แค่ความฝันอีกต่อไป